สิ้นเดือนแล้วไม่เห็นเอาค่าห้องมาจ่ายเลย
พี่คะตอนนี้หนูยังไม่มีเลยค่ะหนูขอผัดอีกหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
พี่คะหนูขอร้องแล้วค่ะหนูขอแค่หนึ่งเดือนนะคะ
ถ้าภายในวันเนี้ยไม่เอาค่าห้องมาจ่ายก็เก็บข้าวเก็บของออกไปซะ
พี่คะแต่ว่า
เอาเปิดประตูหน่อยห้องหนึ่งศูนย์สาม
ค่ะพี่
ค่าห้องเช่าอ่ะค้างมาสองเดือนแล้วเมื่อไหร่จะจ่าย
พี่หนูขอผัดไปก่อนได้ไหมคะเดือนนี้หนูยังไม่มีเลยเจ้านายยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้หนูเลยค่ะ
ให้มาเช่าอยู่นะไม่ได้ให้เข้ามาอยู่ฟรี
ค่ะพี่ถ้าหนูมีแล้วหนูจะรีบมาจ่ายพี่เลยนะคะ
ถ้าสิ้นเดือนนี้ไม่มีเงินมาจ่ายก็เก็บข้าวเก็บของออกไปซะ
ค่ะพี่หนูจะรีบหามาจ่ายให้เลยค่ะ
อ่ะรีบๆหน่อยละกัน
แล้วแบบนี้เราจะไปหาเงินที่ไหนมาให้เขาล่ะเนี่ย เออ โทรหาเฟิร์นดีกว่าเผื่อว่าเฟิร์นจะช่วยเราได้ ฮัลโหลเฟิร์นนี่เราเองนะ คือพอดีเรามีเรื่องเดือดร้อนอ่ะอยากจะขอยืมเงินเฟิร์นหน่อยได้ไหม เฟิร์น ฮัลโหลเฟิร์น เฮ้ยยังไม่ทันพูดจบเลย วางสายไปซะละ เอะ อะตอมไปเที่ยวเมืองนอกนี่นา โทรหาอะตอมก่อนดีกว่า ฮัลโหลอะตอม เราเองนะ พอดีเราจะขอยืมเงินอะตอมมาจ่ายค่าห้องหน่อยอะ พอดีว่าเรา ฮัลโหล อะตอม อะตอม นี่ก็วางสายใส่เราอีกแล้ว แล้วทำไงดีล่ะทีเนี้ย
นี่คุณสิ้นเดือนแล้วไม่เห็นเอาค่าห้องมาจ่ายเลย
พี่คะตอนนี้หนูยังไม่มีเลยค่ะหนูขอผัดอีกหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
พี่คะหนูขอร้องแล้วค่ะหนูขอแค่หนึ่งเดือนนะคะ
ถ้าภายในวันนี้ไม่เอาค่าห้องมาจ่ายก็เก็บข้าวเก็บของออกไปซะ
พี่คะแต่ว่าพี่คะ แล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะใครมาอีกแล้วเนี่ย
มาเลยจ้ะหมิว
ลินมาได้ไงเนี่ย
เอ้าหมิวลืมไปแล้วเหรอว่าวันเนี้ยเรานัดกับหมิวไว้
เออเราลืมไปเลยอ่ะโทษทีนะงั้นเดี๋ยวเข้าห้องก่อนละกัน
ได้ได้ เฮ้ย ห้องหมิวก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
จ้า
เอ้าแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
คือว่าเราจะย้ายออกห้องวันนี้แล้วอ่ะ
จริงเหรอหมิวแต่ว่า ห้องเนี้ยแกก็อยู่มาตั้งหลายปีแล้วนะ แกมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คือฉันค้างค่าเช่าเขามาสามเดือนแล้วอะแก เงินเดือนฉันก็ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของห้องเขาก็ให้ฉันย้ายออกภายในวันนี้เลยอะ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยหมิวจะไปอยู่ที่ไหนเหรอ
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะเงินฉันก็ไม่มีจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้
อืมถ้างั้นหมิวเอาเงินเราไปก่อนก็ได้นะแล้วมีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนเราก็ได้
จริงเหรอลินลินจะให้เรายืมจริงเหรอ เราเกรงใจอะ ถ้าเรายืมเงินลินลินจะไม่เดือดร้อนใช่ไหม
ไม่เดือดร้อนหรอกแก เราเองก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ถ้ายังไงแกก็เอาของเราไปก่อนนะ
จริงเหรอลิน จริงๆใช่ไหมลินไม่โกหกเรานะ
จริงๆ จ้า
ขอบใจมากเลยนะลินถ้าไม่ได้ลินอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาเงินมาจากที่ไหน
ไม่เป็นไรหรอก ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ช่วยๆกันไงแก
ขอบใจมากเลยนะ
นี่ข้าวของเนี่ย แกก็เอาเก็บที่เดิมเลยนะแกอะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราจะได้ออกไปข้างนอกกัน
ได้ได้ได้
ถ้าสิ้นเดือนนี้ไม่มีมาจ่ายก็เก็บค่าออกของไปด้วยซะ
สามสองหนึ่ง
คือพี่คะ เออ พี่คะหนูยังไม่มีเลยหนูขอผัดอีกหน่อยได้ไหม
ยังไงแกก็เอาของเราไปก่อนก็ได้นะ
จริงเหรอลิน อะไรวะ
จริงเหรอลิน ถ้าไม่ได้แกอะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินได้จากที่ไหน เศร้าเศร้าเศร้า